จะมีตัวที่แบบว่าเด่นๆเข้าตาเนี่ยของแต่ละทีมที่ประทับใจไม่เหมือนกันทีมนี้ก็เช่นเดียวกันประทับใจมากเลยไอ้อ้วนตัวเล็ก <laughs> เออ <laughs> นะคะอันนี้ถือว่าเป็น
นะฮะ อันนี้จะทานไม่ทันเพื่อนนะครับ
เหรอ
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นตัว ที่นำสายตาได้อีกตัวหนึ่งดีเลยแต่สำหรับทีมนี้นะลูกจุดเด่นของหนูในความหนูจำคำนี้ไว้นะ ความพร้อมเพรียงคือความสวยงาม ทีมนี้ พร้อมเพรียงและสวยงาม นะคะ เพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็แล้วแต่ซ้อมเยอะๆความพร้อมเพรียงคือความสวยงามจำคำแม่ไว้นะคะแล้วก็ชอบ feel เขาอะมันได้ทุกคนคือมองพี่แล้วก็ลืมมองน้องพอหันมามองน้องก็ลืมมองพี่คือแบบมันมองได้ทุกตัวจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นความเข้ากันความที่ ได้ซ้อมมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้หนูมีความเขาเรียกอะไร เป็นทีมเวิร์กได้ดีอันนี้ถือว่าส่งความสุขส่งความรู้สึกให้กับกรรมการได้ทุกคนจริงๆนะคะก็ ฝากนิดนึงเรื่องของ blocking เวลายืนนะลูกอันนี้ไม่ถือว่าตัดคะแนนแต่ว่ามันมีนิดๆโทษพี่เลแล้วกันเวทีเล็กเป็นนิดนึง นะ
น้อมรับ
<laughs> ก็เลยทำให้บางโซนบาง blocking อาจจะยืนเหลื่อมบังกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ แค่นี้เองแต่ไม่ตัดคะแนนขอให้โชคดีลูก
ขอบคุณครับผมนะครับต่อไปครับเป็นหน้าที่ครับเดี๋ยวเชิญครับพี่ออฟครับ